ลงทะเบียนคนละครึ่งแล้วต้องรีบใช้สิทธิ์ด่วนก่อนโดนตัดสิทธิ์นะครับ ข่าวสตางค์มีเดียวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ หลายคนนะครับคิดว่าน่าจะได้ลงทะเบียนคนละครึ่งกันแล้ว แล้วก็ใครที่เป็นรายเก่าเนี่ยน่าจะได้ รับสถานะว่าคุณได้รับสิทธิ์แล้วนะครับ แล้วก็จะเริ่มใช้สิทธิ์วันที่ ยี่สิบเก้า นี้ ซึ่งรัฐบาลนะครับเขามีการกำหนดว่าคุณจะต้องใช้สิทธิ์คนละครึ่งอย่างน้อยนะครับ สักหนึ่งครั้งเราเรียกว่าสิทธิ์แรก ภายในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้นะครับ เพื่อที่จะรักษาสิทธิ์ให้ไปต่อ เขาจะมีการเดดไลน์วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้เวลา ห้าทุ่มนะครับ ถ้าหากว่าคุณได้รับสิทธิ์คนละครึ่ง แล้วคุณไม่ได้ใช้สิทธิ์เลยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า จนถึง ห้าทุ่มของวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน ถ้าหากคุณไม่ได้ใช้สิทธิ์สักบาทเลย เขาจะยกเลิกสิทธิ์นี้ และเปิดให้ลงทะเบียนรอบเก็บตกต่อดังนั้นแล้วคนที่ได้รับสิทธิ์คนละครึ่งไม่ใช่ว่าสบายใจนะ ต้องรีบใช้สิทธิ์ขั้นต่ำอย่างน้อยสักหนึ่งครั้ง ภายในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน ห้าทุ่ม แต่ถ้าใครได้ใช้สิทธิ์ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมสบายใจได้ คุณได้ใช้สิทธิ์ยาวๆ จนถึงสิ้นปีนี้ตอบเคลียร์ชัดนะฮะ หากคุณผู้ชมท่านใดที่มีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็คอมเมนต์มาใต้ล่างได้จะไปตามข่าวให้ ดูข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐอย่าลืมนะ กดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ
ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ